สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Grow Castle กันนะครับผม โอ้โห ซึ่งเกมนี้ไม่ได้ทำมานานมากแล้วล่ะนะทุกคน คือรู้ไหมคือมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับ ทำเกม Grow Castle หน่อย EP ที่ 18 ครับผม โอ้โห คือผมแรกๆผมก็คิดนะว่า ทำอะไรดีวะ คือไม่รู้ว่าทำอะไรดีอ่ะ ยังไงแต่ตอนเนี้ยผมก็มาทำตัวละครแล้วกันนะ เพราะไม่รู้ทำอะไรดี ตอนนี้ก็ตัวละคร นี่ไงลืมไป ผมลืมบอกทุกคนไปนี่ไง ผมบอกว่า part หน้าผมจะมาทำตัวนี้ ตัวนี้ครับมีชื่อว่างั้นเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโครงกระดูกมืดนะครับ แปลเป็นไทยนะ มันชื่อว่าโครงกระดูกมืด แล้วก็เป็น โครงกระดูกแหลก ทอแลออมมอนแหลม กระดูกแหลมเป็นกระดูกแหลมกระดูกแหลม แล้วก็ดู damage มันนะครับผม เพิ่มเมืองบัต เพิ่มเมืองบัตแล้วก็พลธนู มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ดีกว่า ผมขอเอาเจ้าอันนี้ออกนะครับผมคนนี้ออกขอเอาผู้หญิงคนนี้ออกนะเอาเป็นตัวนี้นี่ไงซื้อเลยไหนดูฟี่มี damage เลยมั่ง โอ้โหยังไม่ได้แปลเลยเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงขอดูก่อนนะครับ อันนี้อะไรดูก่อนนะ อันนี้เหมือนจะเป็นหัวใจเหรอ หัวใจแข็ง เอานี้เนาะ งั้นผมขอเอาวันนี้แล้วกันนะ มา เรามาอัพกันเลยดีกว่าไหนๆแล้วก็มีเพชรตั้ง120 120 120 มา ขออัพก่อนเลยกันนะครับ อัพไปเลเวล45เลย หลังจากนั้นก็ทำกัน อัพตัวนี้ไปเลยครับ ตัวนี้ไม่รู้ damage มันเท่าไหร่นะ ไหนๆเราก็ซื้อไปก่อนแล้วกันนะ มาชื่อว่านี่ซื้อเลย นี่พลธนูแข็งแกร่ง แล้วก็มีตัวที่2ด้วย ตัวที่2เอาตัวไหนออก เอาหมอผีออกก่อนนะ เดี๋ยวเรามาใช้ นี่ก็เจ้าตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้มีชื่อว่าฆาตกรนะ ฆาตกรพลังสายไฟฟ้า พลังสายไฟฟ้า แล้วก็มีอาวุธของมันคือเฉียน เฉียนเหรอ อ๋อ มันเป็นมีดมันคือเฉียน แล้วก็ โจมตี monster ทั้งหมดความเสียหาย 80% หุยหุยได้อยู่นะ มา ขออัพหน่อยแล้วกัน ไหนดูฟรีเอาไหนดี อันนี้แบบเหมือนมัน cooldown เหรอเนี่ย เพิ่มเลือดเหรอ เอาอันไหนดีวะ เรื่องไม่ออกเลยฮะ งั้นผมขอเอาอันนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมก็มาเอามาบวชละกันนะว่าทุกคนเอาตัวไหนกันนะ ทำตัวบวชเหมือนเดิมมา ผมขออัพเลยครับ อัพไปเลย เป็นเลเวล31เลยครับ พอดีเลยเนี่ย อ่ะเพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย เอาเลยเป็นเลเวล44แล้วกันเพื่อให้เพิ่ม damage ด้วย มา ชูมับเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วครับ มางั้นเรา ผมลืมบอกทุกคนไปตอนนี้เราอยู่ใน ด่านที่หรือว่าเป็นเลเวลหรือ Entity เลยอยู่ในด่านที่745เท่าไหร่เฟีย มาครับเรามาเริ่มเกมกันเลยชูเว็บนี้ ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่747นะครับผมต่อสู้กันเร็วๆไปเลย ผมไม่ได้เล่นมานานมากเลยเนี่ยติเกมเอ้ยมาไหนลองใช้ damage สินี่ เอ๊ะ โครงกระดูกนั้นมันทำ damage อะไร damage ไอ้นี่เหรอ ยิงธนูแบบไวๆน่ะเหรอ ลองดูสิ เนี่ยเหมือนมันมีป้ายอะไรบอกอะผมไม่เข้าใจอะแล้วนักฆ่าล่ะ เอ้ยนี่ไงเหมือนมันใช้ เลื่อยฟันเลยเหรอไฟฟันทีนึงอะ ใช่เปล่าไม่รู้นะไหนลองใหม่ลองใหม่ ไหนเราลองใช้ดิชับเออนี่ไงมันใช้เลื่อยฟัน แป๊บนึงนะ อ๋อมันยิงเลื่อยด้วยชูแบบเนี่ยโอ้โหสุดยอด แล้วก็ damage ของโครงกระดูกแล้วเป็น skeleton นะครับผมมันก็ใช้งานได้นะเป็นโครงกระดูกมืดปะโถย ไหนดูสถิติสิ อุ้ยโครงกระดูกโครงกระดูกมืดสถิติตั้ง อยู่ที่อันดับ7แล้วเนี่ยแล้วกองทัพเราเนี่ยอันนี้ล่ะ หุยอยู่ที่อันดับ4หูขนาดนี้เลยเนี่ย สุดยอดแล้วก็เงินของเราก็เริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเป็น1.9 ล้านแล้วตอนนี้เข้าสู่2 ล้านแล้ว ผมยังไม่รู้จะอัพอะไรดีนะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าอัพอะไรดี เดี๋ยวเราใกล้จะผ่านด่าน เดี๋ยวเราก็เล่นด่านนี้เสร็จก็ พอเริ่มต่อจะเป็นด่านที่750นะครับ เก็บเงินไว้อัพบ้านดีกว่าอัพป้อมปราสาทของเรานะครับจะไม่ดูโฆษณาขี้เกียจดู อัพโอเคเราอัพเป็น มีเลือดมี HP เพิ่มแล้ว มาครับ summon มันออกมาเลยโครงกระดูก มาครับ summon สัตว์ประหลาดโอ้โหตอนนี้พวก monster มันเริ่มเข้าใกล้เรามากแล้วตอนนี้ มาครับอัน summon ของเขาออกมาเลย summon เลยนี่แหละนี่เน่โครงกระดูกมาเลยครับ ตอนนี้ golem น้ำแข็งของเรา2ตัวก็ยัง4ตัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไอ้เจ้า golem พืชหายไปไหนไม่รู้น่าจะเป็นเที่ยวมั้งเออนี่ไงจับกันเลยยยเรียบร้อย อ่าฮะไหนดูกระเป๋าตังค์สิอู้ผมลืมไปเลยเรามีสิ่งนี้อยู่นะเอ้ยไม่ใช่ดิกล่องนี่ไง กล่องผมได้ไปถึง7กล่องแล้วกันเพื่อจะได้อาวุธ damage แรงๆเป็นระดับ E นะครับผม ไหนดูวันที่สิ วันที่5วันที่6โอ้โหต้องรออาทิตย์หน้าอีกแล้วเนี่ยอีก3ชั่วโมงผมก็จะได้กล่องสุ่ม มาครับเรามาสุ่มกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม มาโอ้ยพรผมนะครับขอให้ได้กล่องเจ้านี่เออกล่องฟองอัน ลุยเลย เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าจะได้กล่องโอ้โหได้เพชรแต่ก็ดีนะครับได้เพชรมาอีกทีหนึ่ง แล้วได้กล่องได้กล่องได้กล่อง ได้เพชรอีกแล้วไม่เป็นไรสุ่มอีกทีหนึ่ง โอ้โหได้เพชร10 อันไม่เป็นไรเราเหลือ3 อันแล้วเราสุ่มแล้วสุ่มแล้ว ได้เงิน อีกทีหนึ่งทีหนึ่ง ได้เงินแล้วมาครั้งสุดท้าย ย่า อุ้ยได้ อันสุดท้ายได้ มาครับไหนเรารู้ damage สิมาจุ๊บ อุ้ย โอเค ผมอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวไอ้ part หน้าแล้วกันมาอ่านนะ เราจะได้สร้อยข้อมือนะครับผมสร้อยข้อมือ สามารถให้ใครได้เอ่ยไหนดูฟรี ให้จอมเวทได้ให้พวก summon ได้ให้โครงกระดูกได้ด้วยเอ้ยให้ได้หมดเลยเนี่ย จะให้ใครดีวะไม่รู้นะมันมี damage อะไรมั่งงั้นผมขอให้เจ้า golem ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ part หน้าผมขอไปแปลแล้วอ่านด้วยนะตอนนี้แปลไม่ได้ครับผม <laughs> ตอนนี้เราเล่นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่เรามีกระดาษของพวกขุดคนเหมือง <laughs> คนเหมืองตั้ง40กว่าอัน แล้วก็มีหินทองแดงอีก 3,667 นะครับ อุ้ยเรามีเพชรตั้ง70กว่าอันเลยเหรอไปอัพอะไรดีอ่ะ เฮ้ยเยอะเลยเยอะเลย มาครับผมขอมาอัพเจ้าเครื่องจักรยิงหน่อยแล้วกันไหนดูฟิมันมีเครื่องจักรอะไรมาใหม่ไหม เหมือนตัวเกมจะไม่มีมาใหม่นะ แต่ตัวเกมอันนึงมันเพิ่มอันนี้มาครับอันเนี้ยแต่ไม่รู้มันคืออะไรนะ เดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าอีกทีแล้วกันตามจริง part นี้ผมอยากทำแต่ว่าขอทำเป็นตัวละครแล้วกันนะ มาเรามาอัพ พลธนูของเรากันเลยดีกว่านะครับโอเคเรียบร้อย เรามาสู้กันต่อดีกว่าครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านร้อยเอ้ย <laughs> ไม่ใช่751นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าไม่มีตัวพวก monster ตัวใหม่ๆตัวแข็งแกร่งออกมาเลยนะตอนนี้ เครื่อง <laughs> ช่วย อัพพวกเครื่องยิงของเราก่อนนะครับเพราะว่าเพชรเรามันเต็มมากเลย อันนี้นั่ง damage 1,000 เลยเหรอผมขอดู damage น้อยๆหน่อยนะมีอันไหนมั่งนี่ไง ไฟฟ้า damage แค่700เองมาขออัพหน่อยแล้วกันนี่เป็นอัพเป็น damage 800 800ครับแล้วก็ อันนี้เครื่องยิงไฟ damage 800เอาเป็น damage ประมาณ900แล้วกัน เรียบร้อยงั้นก็เอาอันนี้เป็น900ด้วย มาจัดมาเอา1,000เลยมา 1,000ครับนี่ damage 1,000ไปเลยครับไปเลยไปเลย ชูแอปนี้ damage 1,000นะครับผมครบหมดแล้วเหลือแค่ไอเครื่องข้างล่าง พลังงานไฟฟ้าบวก 13.3% ไม่เป็นไรหรอกมั้งอะ จะอัปเดต ผมจะอัพเจ้านี้ด้วย เจ้าพวกเครื่องยิงนะครับผมมันไม่ใช่เครื่องยิงสิเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกป้อมยิงเรียกป้อมยิงดีกว่านะครับมาขออัพไฟฟ้าหน่อยครับไม่เป็น damage เอา500แล้วไฟของเราก็มี damage อุ้ย2,000แล้ว damage นี่แรงนะเนี่ยไฟฟ้าเราก็ damage น้อยอยู่นะ ผมก็ไม่อยากใช้อันอื่นนะฮะเพราะว่ามันผมใช้ไม่เป็น <laughs> ไหนดูของฟรีมันมีของอะไรมาใหม่ไหม ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันมาใหม่แฮะของอะ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวนั่นมันปืนใหญ่นี่โอ้โห damage ก็ว่าอยู่มันแปลกๆนี่เรามาถึงจุดนี้เจอปืนใหญ่เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ห้องวิทยาศาสตร์ นี่ไอตัวนี้แหละผมเห็นเลยนะ โห damage มันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เป็นปืนใหญ่กอบลินเหรอแล้วก็มีโล่ป้องกันอยู่ข้างบนด้วย นี่ด่าน นี่เราผ่านแค่750แล้วถ้าเป็น800อ่ะ800ไอ้นี่แน่ๆเลยโอ้โห ตอนนี้ที่เราไม่เจอก็จะเป็นพวกตัวนี้แล้วกับโฟนนี่เนี่ยไอโฟนพวกนี้ไอโฟนอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวนี้ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะผมไม่ค่อยรู้จักเลย ผมว่าเราใกล้เข้าสู่ด่านที่มันยากขึ้นแล้วนะตอนนี้เราต้องอัพกองทัพอะไรให้หมดก่อนหรือเช่นพวกพลธนูหรือว่าเป็นป้อมของเราป้อมถือว่าสำคัญมากเราก็ต้องอัพให้ได้ อัพให้มันนั้นให้อัพให้มัน SP ถึง 20,000 ไปเลย เอ้ย ทำกันนี่ฟันเลยครับผม มาครับกองกระดูกยิงเลยยิงเลย เฮ้ยไม่ตัวบอสมาเป็นฟันลามยักษ์ โอเคเล่นกันต่อครับมากันไม่หยุดไม่หย่อน มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้โห ดีนะเรามีโกเลมกองทัพโกเลมแล้วก็กองทัพของเราด้วย summon ออกมาให้หมดเลยครับ summon ออกมาเลยไหนไหน mana เราก็มีเยอะแล้ว summon ออกมาเลยครับ เรียบร้อย ไหนไม่มีตัวนี้มาใหม่ไหมไม่มีมาใหม่น่าจะไม่ได้อัปเดตอะไรนะในตัวเกมอะ มาต่อสู้กันต่อครับผม จนกว่าถึงด่านที่760นะครับผม ซอมบี้นี่แข็งแกร่งมากเลยนะตอนเนี้ย ฟันมันเลยยิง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  part หน้าเราเป็นตัวอะไรดีเอ่ย part หน้า part หน้าเอาเป็นพ่อมดไหมสามรวมกลุ่มกัน <laughs> น่าสนใจดีนะดูข้างหน้าก่อนนะมีตัวอะไรโอ้ยมันมีตัวพวกนี้ด้วยพวกย้อนเวลาหรือว่าเป็นพวกอะไรพวกดินฟงดินไฟพวกเนี้ยไอ้กลมไอ้กบเนี่ย น่าสนใจดีนะ เฮ้ยอันนี้ดูน่าสนใจมาก เดี๋ยวลองอัพหน่อยสิอัพให้เป็นเลเวล30เลยเอ้ย100เลยอะ อัพเลเวล100เลย มาครับต่อสู้กันต่อแล้วครับผม โอเคครับเรามาถึงด่านที่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันละมาด่านสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวให้สำหรับ part หน้าแล้วกันนะครับผมนู่นน่ะผมจะเล่นในจนถึงด่านที่ 8,000 เลย โอ้โหมันยิงป้อมเราเนี่ยมันยิงขนาดนั้นเลยเนี่ยไม่ได้แล้วต้องเสกฟอร์มอนออกมา ปืนใหญ่เนี่ยมันซ่านักนะ โอ้โห โครงกระโดกปตนูฟอร์มอนออกมาหมดเลยฟอร์มอนไม่เป็นไร mana เรามีเยอะดี เฮ้ย mana เราขึ้นไวอะเนี่ย โอ้โหซอมบี้มาครับนี่นี่เรียบร้อย เป็นไงครับเก่งไหมล่ะครับ มาครับเรามาเล่นด่านมังกรครั้งสุดท้ายกันมาขอเป็นด่านนี้เป็นด่านระดับยากดูซิว่าเราจะผ่านไหมครับไหนดูเงินสิมีเงินอยู่แค่นี้งั้นก็ขออัพบ้านก่อนแล้วกันนี่ อัพบ้านก่อนเลยมา เรามาเล่นเจ้าบอสเรามาเล่นเจ้า ตีมังกรกันเลยมา เอาเป็น ขอเริ่มแบบ 1x แบบช้าๆนี่เน่ยิงเลยครับจากการเล่นแบบพวกเรา เฮ้ยทำ damage ได้อยู่ทำ damage ได้อยู่โอ้โหพ่นไฟออกมาครับพ่นไฟออกมาเลย โอ้โหมายิงมาละยิงมาละ เร็ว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 ยิงมันยิงมันจัดการมันเฮ้ยเริ่มมาเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้ว ได้มา นี่เฮ้ยใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เร็ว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  จบไฟมังกรจบไปเลยนี่ตายแล้วครับ อย่างนี้แหล้วพวกเรา มาโจมตี หูได้170,000โจมตีรัวๆเลยโจมตีรัวๆไหนดูของที่มันได้อะไรมา อู้เป็นไม้กระทา เหมือนจะเป็นเพิ่ม damage มันนะ นึกว่าจะได้ของดีฟะละ โอเคนะครับผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าแล้วกัน EP ที่ 19 EP ที่19 ก็จะขอเล่นเป็นแบบ ตัวละครพ่อมดแล้วกันอะเอาเป็นพ่อมดแล้วกันเพราะว่าไหนๆเราก็ เริ่มใกล้จะหมดแล้วเล่นแบบพ่อมดแล้วกันพ่อมด3ตัวพ่อมดประเภทน้ำแข็งไฟฟ้ากับไฟนะครับผม ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าทุกคนชอบอยากให้ผมต่อก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม โอเคครับผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ